ไปที่ บริเวณตรงรากนะครับ อันนี้รากแขนงเนาะ มันจะมีรอยยุ่ยอยู่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ นี่ค่อยๆขึ้นมา
ยังมีอยู่
นะครับ
ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่
สงสัยจะบ่รอด
แต่ว่าเราเห็นแล้วมันยุ่ยใช่ไหม
ครับ
รอยรากนี่มันยุ่ย มันฉีกออกมาเป็นฟ่อนๆอย่างนี้แต่ว่ามันยุ่ยนี่
ท่อลำเลียงขาดไปเลย
อันนี้ไม่มีลองดูแถวนี้สิ
แห้ง
แถวนี้แห้ง
อยู่ในราก
ฝั่งนี้ในราก
โอ้มันมีแต่น้ำอันนี้มัน
อ๋อฮะ
มีหน้ามันไม่มีใบ
นี่ไงอ๋อขึ้นมา
รากทำงานไม่ได้
แต่ไอ้นี่ไม่ใช่นะครับไอ้นี่เป็นเอฟเฟกต์น่าจะเป็นตะไคร่นี่ผมว่ามันน่าจะฆ่าตะไคร่ไปด้วย
อ๋อ
นะครับน่าจะเป็นฟองที่มันทำปฏิกิริยากับตะไคร่ เพราะตะไคร่เป็นลักษณะเหมือนสาหร่ายครับ
ต้นนี้ใส่ตัวไหนตัวที่แถมมานั่นจะฉีดได้นี่
แต่แผลอื่นนะครับ อย่างเงี้ยไม่เป็น
ฉีดเปียกเบิดเลย
เบี้ยซอย
เออ
ไม่เป็น
แล้วก็เฮ็ดโตก็ฉีดเด้
มีแค่บางจุด
กระตุ้นราก
เออฉีดใส่แผลก็ฉีดนะแต่ว่าถ้าที่
ครับประมาณนี้นะครับ
ฟอทิว
เอาไว้ใช้เก็บงานสลับกับยาเคมีหรือยาฆ่าเชื้อที่แต่ละคนเคยใช้ ครับผม แต่พวกนี้เป็นยาสังเคราะห์มันไม่ค่อยดื้อครับโรคไม่ค่อยดื้อ
สงสัยได้เปลี่ยนเอาตัวนี้แล้วมาลอง เปลี่ยนกองไฟเบิ่ง
มันเห็นทันตา
ใช่ครับ